อยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรูปภาพวันที่ท่านเสด็จเปิดอู่ให้ชมที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสามารถที่จะวนโดยปกติที่ไม่ใช่มีเรือพระราชพิธีที่นี่จะทำหน้าที่ในการซ่อมเรือรบ แต่ในอดีตนั้นเราสร้างเรือได้ด้วยนะคะ แล้วก็การที่มีประตูอย่างเงี้ยแปลว่าอู่จะสามารถทำงานแบบครึ่งแห้งครึ่งน้ำได้นะคะ โดยทั่วไปเวลาเรานำเรือเข้าอู่เนี่ยนะเรือต้องมากับน้ำแต่พอท่านทรงเสด็จมานะคะทำพิธีวางกระดูกงูนะคะของเรือต่อ99ต่อ91ถึง99นะคะแล้วก็991ถึง991นะคะรวมทั้งเรือนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะ อู่ชันอู่ที่นี่นะคะ
เชือกประมาณ 21 เงื่อน 21 นะทหารเรือ เวลา1กับ1เนี่ยคือทหารเรือเวลาอยู่ในทะเลคลื่นลมแรง มันแบ่งกันยากเขาใช้ 11 17 อย่างเงี้ยมันจะเหมือนกันแล้ว ก็กลายเป็นใช้คำว่า 1 21 กับ 17 21 เชิญ
นะคะก็อันนี้จะเป็นงานของเขาเพราะว่าเดี๋ยวอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเดี๋ยวพอหลังจากนี้ถ้าเราเข้ามาชมอีกในวันที่มีไม่ให้เกิดความผิดพลาด นอกจากที่จะมีตัวลูกตะเภาอันนี้กั้นบริเวณแนวเขื่อนแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรือยางที่คอยประกบซ้ายขวานะคะ เวลาที่เรือพระที่นั่งตีโค้งเข้ามานะคะเรื่องอย่างไรก็ดีหลังวันที่ 20 กรกฎาคม
เตาหม้อน้ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นแบบเรียก Lancashire boiler นะคะ ถ้าเป็นภาษาช่างไทยเขาจะเรียกเตาลูกหมูอะค่ะไอความลูกหมูเนี่ยอาจจะเป็นตัวลูกกลมของเขา
ทุกคนมาดูนะครับ
ที่มันแบบเป็นกลมๆนะคะ
นี่ครับ
ในอดีตเนี่ยนะคะ ความน่ารักของที่เนี่ยนะคะ ช่างกรมอู่ทหารเรือกับเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยกินข้าวหม้อเดียวกัน เพราะว่าในตอนเช้านะคะเขาจะมีทำเป็น ลังถึงที่เป็นตู้เลยตู้ลังถึงเลยนะคะกำลังพลก็เอาแค่ข้าวใส่กระป๋องมาแล้วก็มาวางไว้เตาก็จุดไฟพอได้ไอ้น้ำที่ไอ้น้ำไปเลี้ยงเครื่องจักรเนี่ยนะคะไอถึงนึงก็เอามาหุงข้าว
อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำแรงดันไอน้ำนะครับ
นู้นนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันก็คืองานเตาหม้อน้ำแต่ว่าพอการเวลาผ่านไปพอเราไม่ได้ใช้เตาหม้อน้ำแล้วเนี่ยนะคะก็คือการทำงานของงานต่างๆเราก็แบ่งซอยพื้นที่กันนะคะก็เลยเป็นสภาพลักษณะนี้ เรียบร้อยค่ะพี่หวานขอบคุณค่ะปิดประตู
ความรู้เยอะ
เพราะว่าย้ายมากรุงธนบุรีท่านก็ย้ายมาอยู่พื้นที่ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยตอนที่ท่านขึ้นครองราชย์รัชกาลที่ 1แล้วเนี่ยนี่คือสายสกุลนะคะที่อยู่
พิพิธภัณฑ์อู่เรือหลวงนะครับ
อ๋อค่ะ
ถือโอกาสมาเที่ยว
ที่ นี่นะคะก็เนื่องจากว่าทำไมมันถึงลึกลับซับซ้อนนะคะ เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยอู่หมายเลข 1นะคะก็คืออู่ที่เราใช้ทำงาน ดังนั้นอาคารที่เขาปรับมาเพื่อใช้เป็นอาคาร หอบังคับการซ่อมสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยู่หันหน้าไปทางด้านนี้นะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยถนนมีสร้างด้านหลังมีด้านหน้าดังนั้นมันเลยอยู่ซุกซ่อนนะคะ ไม่ได้มองเห็นจากข้างนอกนะคะ แต่ว่าอาคารนี้นะคะเป็นรูปแบบอาคารแบบขนมปังขิง นะคะ หรือ gingerbread นะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วไปใน บ้านเรือนนะคะยุค colonial นะคะ อาจจะเห็นที่ภูเก็ตอาจจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของ ที่สวยๆนะคะ ก็คือพระราชนิเวศมฤคทายวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าที่อื่นน่ะเวลาทำลวดลายประดับเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นลวดลายดอกไม้อะไรต่ออะไรทั่ว ๆ ไป แต่ที่เนี่ยค่ะด้วยความที่เราเนี่ยเป็นที่ทำงานของช่าง ดังนั้นเนี่ยนะคะบรรพบุรุษที่เข้ามาใช้อาคารนี้ในการเป็นที่บังคับการซ่อมสร้างเนี่ยเขาก็เลยดีไซน์เพิ่มนะคะ ให้ลายของตรงนี้ค่ะ มีเป็นลวดลายของ เครื่องมือช่างนะคะ ก็มีหลากหลายนะคะ ลองดูว่ามีอะไรนะคะ ก็มีฟันเฟืองนะคะ มีรอกนะคะ มีวงเวียน มีลูกดิ่ง มีไม้บรรทัด มีเลื่อยนะคะซึ่งเดี๋ยวพัดหมดยังไม่ได้เนี่ยคือ เหมาะสำหรับคนรูปร่างสันทัดเนี่ยคือประมาณพี่สองท่านนี้นะคะ ก็เล่นกันสนุกแล้วก็เป็นเรือที่แบบพอท้องมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยก็จะพลิกง่าย เพราะนั้นสติต้องอยู่กับตัวตลอดเวลาเวลาเล่นนะคะ ก็ใครมีลูกหลานนะคะ อยากให้เขาเรียนรู้เรือใบก็สมาคมแข่งเรือใบประเทศไทยเขาจะจัดค่ายทุกปิดเทอมไปเรียนได้นะคะ การเล่นเรือใบทำให้เราสามารถที่จะประมวลผล สถานการณ์รอบตัวทุกทิศทุกมิติเลยนะคะ น้ำฟ้า
หลังจากที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เราก็มาดูการฝึกซ้อมของฝีพายเรือพระที่นั่งกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่กรมอู่ทหารเรือนะครับกรมอู่ทหารเรือนะครับ เป็นการ ซ้อมฝีพายนะครับ ของทหารนะ เป็นการซ้อมที่พร้อมเพรียงกันมากนะ
นะครับท่าเตรียมพายสิ่งที่เราต้องการให้ดูมากที่สุดคือต้องไปดูครับ ใบพายต้องไม่ผิดนะครับต้องไม่ผิดต้องประสานกันตัวที่เรา
เอาในแถวมาเดี๋ยวเดินไปทีละแถวเริ่มจากซ้ายสุดเดินหยิบปึ๊บ เห็นตรงนั้นไหมที่เราวางของ หยิบของ เสร็จแล้วกลับเลย
ต่อไปท่าพายยกนะครับ
ไป วิ่งไปก่อน
จังหวะโน้มตัวส่งพายต้องพร้อมกัน
ห้ามแทรกได้ทุกคนอยู่แล้ว
ต้อง ส่ง พายยก
เก็บของเลย
พาย พร้อมครับ ต้องแตะนะจังหวะ ต้องแตะ ช่วงแรกเราหนักนะครับเราต้องลากน้ำก่อน เมื่อเรือเริ่มขยับเคลื่อนไปข้างหน้าเราค่อยผ่อนได้หน่อย อย่าเร่งจังหวะครับเริ่มใบพายจับ มาหนึ่ง ใบพายต้องแตะน้ำนะครับจากหัวเนี่ย ต้องนั่งสูงใบพายต้องแตะน้ำ ประคองไว้ประคองไว้อย่าหย่อนศอกนะครับ อย่าหย่อนศอก
ครับแตกครับ
ไม่ได้แทรกครับมึงไม่เดินมึงไม่เดิน
มือล่างจับได้ไหมลองสอนไว้ครับมอง
เอาดีๆ
เพื่อนใช่ไหม
มือเดียวกัน มือเดียวกัน
จังหวะ
เก็บไปที่
ต้องรีบนะครับ ตีมาหนึ่งแตะน้ำพุ่งศอก ตีมาหนึ่งแตะน้ำ พุ่ง ลากน้ำเนี่ยท้องเอียงนะจังหวะของการกระชากน้ำ นะ ใช้ได้ดีนะครับส่วนใหญ่ ดีขึ้นนะครับจังหวะนี้เริ่มครับเริ่มแตะ นะจังหวะเก่งนี่ครูแบงค์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราฝึกมาทุกวันเรารู้อยู่แล้ว แล้วเราต้องประคองให้ได้ จะ1 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง อย่าเงยหน้ามองไปมา ไปเรื่อย ต้องไปนะ อย่ายืนหลังไว้มาก อย่ายืนหลังไว้มาก
เอาไปกินน้ำหวานไปกินแล้วมึงก็ยกแล้วค่อยไปกิน ไม่อยากจะกลับ กลับไม่ได้ก็ ไม่งั้น ลองน้ำมา
สำหรับวันนี้ก็โชคดีมากนะครับ ก็ได้เห็นการถ่ายทำรายการพอดีนะครับ
ใช่ครับเรือครับเรือ
ชอบเรือก็จะคัดเลือกบุคลากรในหน่วย ก็จะคัดเลือก
นี่ครับ ก็มีการมาขอถ่ายรูปนะครับกับคุณจิ๊บรอดอนะครับ ที่มาเป็นพิธีกรแล้วก็มาถ่ายทำในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทุกคนแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ